สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีซื้อล็อตเตอรี่ใบละ แปดสิบ บาท ผ่านเป๋าตังนั่นเองค่ะ ซึ่งเพิ่งจะเปิดขายไปเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ และกระแสตอบรับดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นเลยฝ้ายทำสรุปเงื่อนไขที่สำคัญสำคัญมาให้ดูกันค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะคะ
วิธีซื้อสลากดิจิทัลหรือว่าล็อตเตอรี่ใบละ แปดสิบ บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังมี หก ขั้นตอนง่ายๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปติดตามขั้นตอนกันนั้น เรามาติดตามเรื่องของเงื่อนไขของการซื้อสลากกันก่อนดีกว่านะคะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดขายสลากดิจิทัล หรือสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือว่าล็อตเตอรี่นั่นแหละค่ะ ผ่านแพลตฟอร์มจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยสามารถชำระเงินผ่าน G Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะคะ โดยประเดิมงวดแรกวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ มีจำนวนมากถึง ห้าล้านสองแสน ฉบับด้วยกันนะคะ จากตัวแทนจำหน่ายสลากดิจิทัล ที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบแปด รายค่ะ โดยขายในราคาฉบับละ แปดสิบ บาท เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายนกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเงื่อนไขและก็รายละเอียดการจำหน่ายสลากดิจิทัล ผู้ซื้อจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ราคาสลากดิจิทัลไม่เกินฉบับละ แปดสิบ บาทนั่นเองค่ะ สามารถจ่ายผ่าน G Wallet เท่านั้นนะคะ ส่วนช่วงเวลาในการซื้อจะซื้อได้ หรือเปิดขายในช่วงเวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มของทุกวันนั่นเองค่ะ ยกเว้นวันที่ออกรางวัลจะสามารถซื้อได้ถึงเวลาบ่ายสองโมงนะคะ ซึ่งเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเอาไว้ นั่นก็คือธนาคารกรุงไทยนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการซื้อสลากนั้นก็ไม่ยุ่งยากค่ะ มีเพียงแค่ หก ขั้นตอนเท่านั้นนะคะ ซึ่งฝ้ายจะอธิบายให้เห็นภาพรวมเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปดูวิธีการซื้อของจริงที่ฝ้ายได้ทำการซื้อไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ซึ่งเป็นวันแรกของการเปิดขายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดู หก ขั้นตอนกันก่อนนะคะ สำหรับการชำระผ่าน G Wallet บนแอปเป๋าตังเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง แล้วก็เลือกบริการสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ขั้นตอนที่สอง เลือกซื้อสลากดิจิทัล โดยการเลือกค้นหาจากร้านค้า สามารถพิมพ์ชื่อร้านค้าที่ต้องการได้เลยนะคะ ใส่เลขสลากที่ต้องการเลือกค้นหา ซึ่งเลขผลการค้นหาจะแสดงครั้งละ ห้าสิบ ใบด้วยกันค่ะ เลือกสลากที่ต้องการค้นหา ดูใบสลากเสมือนจริงได้นะคะ สำหรับดิจิทัลลอตเตอรี่ค่ะ ขั้นตอนที่สาม ตรวจสอบเลขสลากแล้วก็กดชำระเงินค่ะ ขั้นตอนที่สี่ เลือกวิธีการชำระเงินและกดยืนยันชำระเงิน ระยะเวลาในการเลือกซื้อและชำระเงินภายใน สิบห้า นาทีนะคะ ก็มีเวลาให้เพียงแค่ สิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ระบบเขาจะให้ใส่รหัสพินของแอปพลิเคชันเป๋าตังของเราค่ะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่หก ก็จะเป็นเรื่องของการแสดงทำรายการสำเร็จนั่นเองค่ะเท่านี้เองไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับขั้นตอนการซื้อสลากดิจิทัลหรือว่าล็อตเตอรี่ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะสำหรับเงื่อนไขในการซื้อสลากนะคะ ที่เขามีระบุเอาไว้ชัดเจนในเงื่อนไขที่อยู่ในหน้าของ Glow นะคะ บนแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นแหละค่ะ ก็จะมีแอปพลิเคชัน Glow ที่ย่อมาจาก Government อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ และเป็นแอปที่เราจะหน้าที่เราจะเข้าไปซื้อสลากนั่นเองค่ะ เขามีเงื่อนไขระบุเอาไว้ชัดเจน ซึ่งฝ้ายสรุปออกมาให้ ทุกคนได้รู้กันตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าการซื้อสลากดิจิทัลนั้นซื้อได้ไม่ได้จำกัดจำนวนนะคะ แต่ว่าสามารถซื้อได้สูงสุด ยี่สิบ ใบต่อการทำรายการ หนึ่ง ครั้งค่ะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งเอาไว้นั่นเองนะคะ สามารถเลือกซื้อหมายเลขเดียวกันได้หลายใบค่ะ หรือที่เรียกว่าเลขชุด หมายความว่าเลขทั้งหมด หก ตัวเหมือนกัน สอง ใบ สาม ใบ สี่ ใบ ห้า ใบแบบเนี้ย แล้วแต่ว่าหมายเลขนั้นที่เราค้นหาเจอเนี่ย จะมีหมายเลขเดียวกันกี่ใบ แล้วก็สามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ใบละ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เราไม่ต้องจ่ายแพงอีกต่อไปแล้วค่ะ ไม่สามารถโอนหรือจำหน่ายให้คนอื่นได้นะคะ สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ หนึ่ง ปีเต็มทีเดียวค่ะ สำหรับวันออกสลากย้ำว่าสามารถซื้อได้จนถึงบ่ายสองโมงนะคะ มาดูเรื่องของการขอรับเงินรางวัลกันด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นที่สนใจของใครหลายๆคนนะคะว่าถ้าเราซื้อสลากดิจิทัลแล้ว แล้วเกิดถูกรางวัลขึ้นมา เราจะสามารถรับเงินได้ยังไงนะคะ แน่นอนว่าเขาก็มีช่องทางในการรับเงินให้เราเสร็จสรรพค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากใดๆเลยนะคะ สำหรับการรับเงินรางวัล สามารถรับเงินโอนเข้าบัญชีที่เราผูกบัญชีกับแอปพลิเคชัน Glow ที่อยู่บนเป๋าตังได้ค่ะ กรณีที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง จะต้องขอรับเงินรางวัลด้วยตนเองที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ถูกรางวัลก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าเงินรางวัลจะถูกหักค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการตามอัตราและวิธีการที่ธนาคารกำหนดนั่นเองค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าธนาคารกรุงไทยได้กำหนดเอาไว้นะคะว่าถ้าใครถูกรางวัลและนำไปขึ้นเงินได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาใกล้บ้านเรานั่นเองค่ะ เขาก็จะหักค่าธรรมเนียมไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการตรวจสอบผลสลากระบบจะแจ้งให้เราทราบผลถูกรางวัลด้วยนะคะ ว่าถูกเท่าไหร่ถูกในจำนวนเท่าใด เขาก็จะแจ้งผ่านแอป Glow นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเงื่อนไขของเขาไปแล้ว เรามาดูวิธีซื้อสลากของจริงกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่ามีวิธีการซื้อยังไง ยากง่ายขนาดไหน เดี๋ยวมาดูวิธีที่ฝ้ายได้ไปทดลองซื้อแล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนที่ได้เข้ามาดูวิดีโอนี้กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่าอันดับแรกเลยก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังของเรากันก่อนนะคะ คลิกเข้าไปที่แอปเป๋าตังของเราค่ะ จากนั้นก็ใส่รหัสพินหกหลักให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะเจอหน้านี้เด้งขึ้นมาเห็นไหมเอ่ย เรา ติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่แสดงข้อความนี้ สิบสี่ วันค่ะ จะได้ไม่ต้องคอยกดปิดอยู่บ่อยๆแบบนี้นะคะ เขาแจ้งเตือนขึ้นมาให้ว่าซื้อสลากดิจิทัล แปดสิบ บาทได้แล้ววันนี้นั่นเองค่ะ ให้มีความโดดเด่นให้เรามองเห็นชัดเจนนั่นเองนะคะ เราก็ปิดไปได้เลยค่ะ เมื่อมาที่หน้าแรกของเป๋าตังแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปซื้อสลากได้ สอง วิธี วิธีแรกคือสามารถคลิกที่แบนเนอร์ตรงนี้ได้เลย ถ้าหากว่าแบนเนอร์ตรงนี้ไม่ขึ้นก็สามารถสไลด์ซ้ายขวาดูได้หมดเลยนะคะ ก็จะเห็นแบนเนอร์ซื้อสลากดิจิทัล แปดสิบ บาทตรงนี้ค่ะ หรือจะเข้าไปที่บริการมุมล่างขวามือตรงนี้ก็ได้ค่ะ ที่อยู่ติดกับโปรไฟล์เนี่ยนะคะ คลิกที่บริการได้เลยค่ะ ฝ้ายจะถนัดใช้ เข้าไปทางบริการมากกว่านะคะ ก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้น คลิกที่เมนูสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ มุมบนขวามือสุดนะคะ เมื่อมาหน้านี้ให้เราคลิกเลือกเป็นขณะใช้แอปนะคะ เราจะได้ไม่ต้องคอยมากดอยู่บ่อยๆ ก็จะเข้ามาที่หน้าแรกของ Glow แล้วนะคะ สังเกตดูว่าเหมือนกับเราเข้ามาหน้าแรกของอีกแอปหนึ่งก็คือแอป Glow อย่างที่เขาบอกไว้ในเงื่อนไขนั่นเองค่ะ มาที่หน้านี้แล้วอย่าเพิ่งไปสนใจในเมนูใดๆนะคะ อย่าเพิ่งไปสนใจในการที่จะรีบด่วนในการซื้อสลากนะ ให้เรามาดูที่เงื่อนไขตรงนี้ก่อนค่ะ ว่าเขามีเงื่อนไขยืนยันไว้จริงหรือเปล่า ไปอ่านให้ครบถ้วนทุกข้อเลยนะคะ ตรงนี้นะ อื่นๆนั่นเองค่ะ คลิกที่อื่นๆนะคะ จากนั้นเขาก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นค่ะว่ามีทั้งประวัติการซื้อสลาก มีทั้งประวัติขึ้นเงินรางวัลสลาก มีทั้งผูกบัญชีรับเงินรางวัล แล้วก็มีทั้งข้อตกลงและเงื่อนไขค่ะ เรายังไม่ต้องสนใจในเมนูอื่นใดนะคะ นอกจากข้อตกลงและเงื่อนไขอันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ คลิกที่เมนูสุดท้ายเลย จากนั้นเราก็จะเห็นข้อตกลงและเงื่อนไขสังเกตได้เลยนะคะ ลักษณะที่สำคัญของการบริการแอปพลิเคชัน Glow สำหรับบุคคลทั่วไป นี่แหละค่ะ ใจความสำคัญทั้งหมดเลย สามารถสไลด์ลงไปด้านล่างแล้วอ่านให้ครบทุกข้อได้เลยนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดหลายข้อมากๆ แต่ว่าข้อที่สำคัญแล้วก็เป็นข้อที่เราควรจะอ่านให้รู้ไว้ก็คือข้อที่สามค่ะ เป็นบริการแอปพลิเคชัน Glow สำหรับบุคคลทั่วไปนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะเงื่อนไขที่ฝ้ายบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นของวิดีโอก็คือข้อ สามจุดห้า ยาวไปจนถึง สามจุดห้าจุดหนึ่ง ไปจนถึง สามจุดห้าจุดสี่ เลยทีเดียวค่ะ เขาก็จะมีเงื่อนไขตามที่ฝ้ายแจ้งเอาไว้ให้นะคะ ซึ่งฝ้ายได้อ่านครบถ้วนทุกข้อแล้ว แล้วก็สรุปออกมาให้กับทุกคนที่ดูวิดีโอนี้ได้ทราบไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าถ้าอยากจะอ่านเองก็สามารถเข้าไปอ่านตามที่ฝ้ายแจ้งไว้ได้นะคะ จากนั้นให้เราคลิกกลับมาที่หน้าแรกของ Glow นะคะ หน้าแรกของ Glow นะ นี่คือหน้าแรกนะคะ ของแอป Glow นั่นเองค่ะ Glow ก็คือ Government ที่แปลว่ารัฐบาลนั่นแหละค่ะ จากนั้นเราจะเริ่มซื้อสลากเราก็ต้องคลิกที่ซื้อสลากดิจิทัลตรงนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เขาจะโชว์ผลรางวัลงวดที่ผ่านมานะคะ หรือว่างวดล่าสุดเอาไว้ให้เราได้เห็นด้วยนะคะ เมื่อเรามาที่หน้าแรกของแอป Glow แล้วนะคะ สังเกตตรงนี้นะ เราอยู่หน้าแรกของแอป Glow นั่นเองค่ะ ให้เราลองสไลด์ลงด้านล่างดูก่อนนะคะ ว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจที่หน้าแรกของแอปบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาแจ้งเอาไว้ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้นี่เองสำหรับค่าธรรมเนียม ถูกลอตเตอรี่ขึ้นมาก็สามารถไปขึ้นเงินได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาใกล้บ้านค่ะ โดยเขาจะหักค่าธรรมเนียมไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ สไลด์ลงไปข้างดูอีกทีนึงนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจที่หน้าแอปของ Glow บ้างนะคะ เป็นเรื่องของการตรวจรางวัลสลากค่ะ เช็คง่ายรู้ผลทันทีนั่นเองนะคะ และที่สำคัญจะบอกว่าแอปนี้เขากิ๊บเก๋ยูเรกามากๆเลยนะคะ สามารถดูสถิติการออกรางวัลย้อนหลังได้ด้วยค่ะ แบบหลายๆงวดเลยลองกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ฝ้ายเข้าไปดูแล้วมีความรู้สึกว่า อ๋อ มันก็แจ่มดีเหมือนกันนะเนี่ย รวบรวมทุกอย่างไว้ในหน้าเดียวให้หมดเลยนะคะ เมื่อเราจะซื้อสลากแล้วเรากลับมาที่หน้าแรกของแอป Glow เหมือนเดิมนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่ซื้อสลากดิจิทัลค่ะ ตรงนี้ได้เลย สามารถเลือกไปดูที่ร้านค้าก็ได้นะคะ อยากรู้ว่ามีร้านค้าชื่อร้านอะไรบ้างนะคะ ขายหมายเลขอะไรบ้างก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปที่ร้านค้าแล้วก็ใส่ตัวเลขในการค้นหาสลากก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อเราคลิกที่คำว่าร้านค้าตรงนี้เมนูนี้ค่ะ ก็จะขึ้นชื่อร้านสลากแนะนำเพียบเลยนะคะ ไปต้องเบลอชื่อของเขาไว้นะ และสามารถคลิกดูที่ร้านค้านี้ได้ด้วยนะคะ เมื่อเราสมมุติว่าเดี๋ยวฝ้ายเลือกให้ดูสักร้านหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เพื่อที่จะมาค้นหาสลากที่เราต้องการดูค่ะว่าจะเป็นยังไงนะ เลือกเป็นร้านแรกเลยแล้วกันค่ะ คลิกที่ร้านนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่ตัวเลขที่เราต้องการลงไปได้เลยค่ะ จะเป็น หนึ่ง ตัว สอง ตัว หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัว หก ตัวก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะลองใส่เป็นหมายเลขทะเบียนรถของตัวเองดูนะคะ หมายเลขสี่ตัวดูว่าเขาจะค้นเจอหรือเปล่านะคะ เราใส่ตัวเลขไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สี่ตัวแบบนี้ แล้วเราก็กดที่ค้นหาได้เลยค่ะ ค้นหาเลขนะคะ เขาบอกว่าไม่พบเลขสลากที่ค้นหาในร้านนี้ เมื่อกี้เราค้นที่ร้าน A ถูกไหมคะ ก็แสดงว่าร้านนี้ไม่มีตัวเลขที่เราต้องการค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถ กด back กลับไปค่ะ ที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมมุมบนซ้ายมือสุดตรงนี้นะคะ กลับมาที่หน้านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกที่เมนูนี้บ้าง สลากทั้งหมดนะคะ โดยที่เราจะไม่เลือกจากร้านค้านะ เราจะเลือกจากตัวเลขนะคะ แล้วก็สลากทั้งหมดที่เขามีอยู่นั่นเองค่ะ ดูซิว่าจะมีเลขที่เราต้องการหรือเปล่า เมื่อเราคลิกที่สลากทั้งหมดขึ้นมา ก็จะมีช่องให้ใส่ตัวเลขเหมือนเดิมนะคะ เราก็ใส่ได้เลย จะใส่ สี่ ตัว ห้า ตัว สาม ตัว สอง ตัว หก ตัวได้ทั้งนั้นนะคะ รอบนี้ฝ้ายจะลองใส่ค้นหาเลขเด็ดจากสลากทั้งหมดนะคะ ด้วยหมายเลข หก ตัวที่เราต้องการเลยนะ นี่ฝ้ายใส่ไปครบถ้วนเลยนะคะ ทั้งหมด หก หลักนะคะ เรียบร้อยแล้ว หก ตัว ค้นหาเลขเลยค่ะ ผลการค้นหาเลขเขาจะแสดงให้ทั้งหมดถึง ห้าสิบ ใบเลยทีเดียวนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับตัวเลขนะว่าเลขที่เราค้นหาเนี่ย มันจะเป็นตัวเลข ที่เหมือนกันเนี่ยมีทั้งหมดกี่ใบ ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณสัก สี่ ใบ สอง ใบ ห้า ใบ หก ใบประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราค้นหาเลขอะไร ซึ่งฝ้าย ใช้เลขที่ฝ้ายต้องการค้นหาตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะบอกงวดที่ชุดที่เท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้เป็นหมายเลขเดียวกันทั้งหมดเลยนะ ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเลขชุดนั่นเองค่ะ เป็นเลขชุดเดียวกันทั้งหกตัวทุกใบที่โชว์อยู่ตอนนี้นะคะ เราก็จะซื้อเราก็สามารถกดที่คำว่าเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อเราคลิกที่คำว่าเลือกก็จะขึ้นเป็นสีฟ้า แล้วก็ขึ้นคำว่าเอาออกแทนนะคะ แปลว่าเราจะซื้อออกจากที่เขานำมาวางจำหน่ายบนแอปพลิเคชัน หรือว่าบนออนไลน์นี้นั่นเองค่ะ เราก็เลือกเลย ฝ้ายเลือกไปสองใบนะคะ สอง สองใบนี้เป็นตัวเลขเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ก็ละ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สังเกตดูเวลาด้วยนะคะ เรามีเวลาในการซื้อ ครั้งละ สิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ เวลาก็นับถอยหลังลงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ที่เราเลือกมาขึ้นจำนวนที่เราเลือกคือ สอง ใบถูกไหมคะ ตรงนี้นะคะ จำนวนที่เราเลือกคือ สอง ใบ เราก็กดที่ตรวจสอบสลากเลยค่ะ ในพื้นที่สีฟ้าด้านล่างนี้เลย เมื่อเรากดตรวจสอบสลากแล้วเราก็เขาจะแจ้งจำนวนเงินที่เราต้องชำระทั้งหมดนะคะ ถ้าเราพอใจแค่นี้เราก็สามารถชำระเงินได้เลย แต่ถ้าเราจะซื้อเพิ่ม เราก็สามารถกดบวกได้เลยค่ะ ตรงนี้นะ เพิ่มสลากค่ะ เขาบอกเอาไว้ชัดเจนนะคะ ว่า คุณสามารถเลือกซื้อสลากได้สูงสุด ยี่สิบ ใบ ต่อการทำรายการซื้อ หนึ่ง ครั้งค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ย้ำว่าสลากที่เราซื้อไปจากระบบผ่านทางแอป Grow ไม่สามารถที่จะไปขายต่อหรือว่าไปให้ใครได้เด็ดขาดนะคะ ฝ้ายจะซื้อเพิ่มนะคะ ก็กดบวกเพิ่มสลากไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะมาที่หน้าเมื่อสักครู่นี้มีจำนวน สอง ใบถูกไหมเมื่อมาที่หน้านี้ก็เป็นหน้าเดิมเมื่อสักครู่นี้นั่นเองค่ะ หน้าที่เราเลือกไว้แล้ว สอง ใบถูกไหมคะ เขาโชว์ไว้ว่าจำนวนที่เลือกก็คือ สอง ใบ แต่ว่าเราจะซื้อเพิ่มอีกสัก สอง ใบ ซึ่งเป็นเลขคนละชุดจะทำยังไง วิธีการง่ายมากค่ะ กดที่คำว่าล้างค่า มุมบนขวามือตรงนี้เลยนะคะ เมื่อเรากดล้างค่าเสร็จแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องว่างให้เราใส่เลขใหม่ลงไปค่ะ เราก็ใส่เลขชุดใหม่ที่เราต้องการลงไปเลย แล้วก็กดค้นหาได้เลยค่ะ สังเกตดูว่าก็มีตัวเลขที่เราต้องการชุดใหม่ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถกดเลือกได้เลยค่ะ จะเลือกกี่ใบก็ได้ซื้อเพิ่มกี่ใบก็แล้วแต่เราที่มีอยู่เลขชุดที่มีอาจจะมีไม่มากเท่าไหร่นะคะ ประมาณ สาม ใบ เอ่อ สอง ใบ สี่ใบ ห้า ใบประมาณนั้นนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะซื้อทั้งหมดไหม หรือว่าเราจะซื้อเพียงแค่ที่เราต้องการเท่านั้นก็ได้ กดเลือกก่อนนะคะ กดที่คำว่าเลือกก่อนนะ เมื่อเรากดที่คำว่าเลือกก็จะขึ้นเป็นสีฟ้า พื้นสีฟ้า มีคำว่าเอาออกแบบนี้แปลว่าเป็นใบที่เราจะซื้อนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้ขึ้นเป็นจำนวน สี่ ใบแล้วเรียบร้อยนะ ซื้อตอนแรกซื้อ สอง ใบ ซื้อเพิ่มอีก สอง ใบนี้ก็ขึ้นมาโชว์ตรงนี้แล้วเรียบร้อย ให้เรากดที่ตรวจสอบสลากพื้นที่สีฟ้าด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเขาจะโชว์จำนวนเงินที่เราจะต้องจ่ายนะคะ แปดสี่สามสิบสอง ฉบับละ แปดสิบ บาท เป็นเลขชุดที่เหมือนกันหมดทั้ง หก ตัวเลยนะคะ เลขเหมือนกัน หก ตัว ไม่ใช่สิ เลขเหมือนกัน และจำนวนทั้งหมด สี่ ใบนะคะ เป็นเลขชุดเดียวกันทั้ง สี่ ใบนั่นเองค่ะ ฉบับละ แปดสิบ บาท จะเห็นได้ว่าเขาจะโชว์จำนวนยอดทั้งหมดที่เราต้องชำระนะคะ ซึ่งเราซื้อเพิ่มไปอีก สอง ใบก็รวมแล้วเป็น สี่ ใบ แปด สี่ สามสิบสอง ก็คือ สามร้อยยี่สิบ บาทที่เราต้องชำระเงินนั่นเองค่ะ เป็นการชำระผ่าน G Wallet นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนซื้ออย่าลืมเติมเงินเข้า G Wallet ไว้ด้วยนะ คลิกที่ชำระเงินในพื้นที่สีฟ้าด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะมาที่หน้ายืนยันการชำระเงิน จำนวน สี่ ใบ สลาก สี่ ใบ ยอดชำระทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ บาท ถ้าเห็นว่าถูกต้องแล้วเรียบร้อยก็กดยืนยันการชำระเงินไปเลยค่ะ ชำระผ่าน G Wallet ที่ฝ้ายเติมเงินไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะให้ใส่รหัสเป๋าตังของเราอีกครั้งหนึ่ง ให้เราใส่รหัสพินลงไป เรียบร้อยแล้วค่ะ ซื้อสลากดิจิทัลสำเร็จแล้วนะคะ คุณสามารถดูสลากได้ที่เมนูสลากของฉันค่ะ ซึ่งสามารถไปเช็คได้ตลอดเลยว่าเราซื้อเลขอะไรไปบ้างแล้วนะคะ ซื้อไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ เขาก็จะบอกเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะ เป็นสลากงวดวันที่เท่าไหร่ด้วย จำนวน สี่ ใบ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชำระเงินให้กับร้านค้าสลากนะคะ ช่องทางการชำระก็คือ G Wallet นั่นเองค่ะ ยอดชำระทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ บาท ครบถ้วนถูกต้อง วันที่ทำรายการคือวันที่ สอง มิถุนายนนะคะ วันเวลาเขาก็แจ้งไว้ชัดเจนแล้วค่ะ เราก็ต้องเก็บสลิปนี้เอาไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่าเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตจะได้เอามายืนยันได้ จากนั้นให้เรากดดูที่สลากของฉันในพื้นที่สีฟ้าค่ะ ก็จะโชว์ภาพสลากเหมือนเสมือนจริงเลยนะคะ ของเราที่เราซื้อไป เราซื้อไปกี่ใบก็จะโชว์เท่านั้นใบนะคะ เมื่อเราคลิกที่สลากแต่ละใบขึ้นมา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะเขียนว่าขายแล้วนะคะ คือหมายเลขนี้ได้ถูกขายไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ สลากใบนี้ขายบนบริการสลากกินแบ่งรัฐบาล บนแอปเป๋าตังเท่านั้นนะคะ เขาบอกเอาไว้ชัดเจน เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะนำหมายเลขที่เราซื้อไปแล้วเนี่ยไปขายซ้ำได้อีกแน่นอน เวลาขายเขาจะขายตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านอกเหนือเวลาที่ฝ้ายบอกไปเราเข้ามาที่แอปเพื่อจะซื้อก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ขณะนี้ไม่ได้อยู่ในเวลาซื้อสลากดิจิทัล ก็สามารถซื้อได้ใหม่ในเวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไป เป็นต้นไปถึงไหน เป็นต้นไปถึง ห้าทุ่มเท่านั้นค่ะ ของทุกวันนะคะ จนกว่าสลากจำนวน ห้าล้านสองแสน ฉบับนี้จะหมดนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าใครข้องใจหรือว่ายังสงสัยในเรื่องของการใช้บริการบนแอป Glow ผ่านแอปเป๋าตังอยู่แล้วเราก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์บริการของธนาคารกรุงไทยได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้าไปได้เลย ที่หมายเลข ศูนย์สอง ตามด้วย หนึ่งเจ็ด ตัวนั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ และขอบคุณที่กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ๆที่ฝ้ายจะนำมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ